เขินน้องปันปันเขินเอ้า น้องปันปันแต่งหน้าเสร็จแล้วกำลังจะไปงานกีฬาสีเดินพาเหรดที่โรงเรียนเมืองวิทยา ปีนี้ปันปันได้เป็นบาตองพ่อป๋องจะเก็บภาพมาฝากน้องๆนะ ติดตามชมด้วยนะคะ
มดตะนอยเกม
มอเตอร์นอยเกมนี่
เพราะว่าน่ารักมากเลย
นี่ปันมาถึงก่อนก็เลย
ใช
มาช่มงานก่อนได้ มีของด้วย
นี่มีมดเตะบอล
มดเตะบอลอันนั้นมดอะไรนู้นอ่ะ
อันนั้นมด
ถือธง
มดถือธงไง
อันนี้มดวอลเลย์บอล โอ้มดอ่ะ
ผมนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็มาถึงตรงป้ายที่จุดพบเพลิงการแข่งขัน กีฬาภายในโรงเรียนดำเนินวิทยา มา
อันนั้นตื่นเต้นสุดๆ
สองพันเอ้ยวันที่ยี่สิบสามถึงห้าสิงหาหกหก
ใช่ สวย
มดตะนอยเกม ครั้งที่สามสิบเก้า จริงๆเป็นกองเชียร์ละ
ตอนนี้พี่พิงมาเป็นกองเชียร์ เชียร์พี่
เชียร์พี่ตอนนี้งานก็กำลังเริ่มครับอ่าเริ่มผู้ปกครองเริ่มมาส่ง เริ่มเยอะขึ้นแล้วปีนี้มีสีชมพูเพิ่มขึ้นมาเปลี่ยน สีเขียวกับเหลืองหายไปมีชมพูฟ้า แดงแล้วก็ม่วง
อันนี้เพื่อนแต่ว่าอยู่ปสอง
อ๋อพอสองแล้ว
ปสอง
นี่ปหนึ่งเป็นเพื่อนกันเนาะ ระหว่างรอ อ่า
อ้าวใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ครูบอกเลยนะ
ทีนี้ปันปันเป็นเด็กบาตองใช่ไหม
อ่าแล้วเกิดปีหน้าผิงอยู่คนละสียังไงนะแม่กับพ่อจะแต่งชุดอะไร
ก็ต้องแยกกันไป เริ่มเดินขบวนจัดแถวแล้วใกล้ได้เวลา น้องปันปันโตขึ้นเยอะเลย นู่นสีชมพูนำ สีฟ้าแล้วก็น่าจะเป็นแดงแล้วก็ม่วงนะนี่ก็เดินมาถึงแล้วตึกมารีอามาตั้งขบวนด้านหลังนะ อาจจะไปตั้งตรง ถนนแล้วปันเมื่อก่อนอยู่ตรงตึกมารีอาอยู่ตรงนี้นะน้อง นี่ตรงนี้เป็นปหนึ่งแล้วนี่เป็นหัวขบวนแต่งชุดสวยเลยน้องดู หัวขบวน ชุดหัวขบวน สวยงามมากหัวขบวนสีชมพูนะรุ่นพี่มัธยม สวยมากๆเลย เป็นหัวขบวนสีฟ้าของน้องปันปันอันนี้รุ่นพี่ ปันปัน ปันปันเขินไม่มองกล้องเลย วงดุริยางค์ขึ้นแล้วน้องๆพ่อป๋องจะพยายามเก็บภาพให้ชมกันนะ เป็นสีใหม่ของปีนี้เลยนะ โอ้ มีเจ้าหญิงด้วยตามด้วยสีฟ้า ม่วงแดงชมพูออกแล้ว สีฟ้าออกนะครับ ตามด้วยสีฟ้า สีสีของน้องปันปันเลยนะ
ต่อไปขบวนต่อไปได้แก่สีฟ้า สำหรับนักเรียนที่ถือป้ายนะครับเด็กหญิง
เสียงกองเชียร์
พัฒสอนปานพงษา
อัศจรรย์
ผู้ถือธงเด็กชายพงศกรเดชโม ดรัมเมเยอร์ไม้ที่หนึ่ง
ฟ้ามหาพราตะ
เด็กชายพิวัฒน์บ้านแอ ไม้ที่สองเด็กหญิงสมิตาพุ่มเพชร ไม้ที่สาม เด็กหญิงกันวราชัยภูมิสกุลของที่สุด อินเดียคือเมืองพุทธอันยิ่งใหญ่ อินเดียคือสาวงามกว่าประเทศใด
น้องปันปัน
อินเดียก่อเกิดศรัทธาทานตำนานสู่อารยธรรม สีฟ้ามหาภารตะนะครับ สีฟ้ามหาภารตะ ดินแดนอันน่าพิศวงชวนโลกัน ขบวนพาเหรดของสีฟ้านั้นได้นำคุณธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ซึ่งตรง กับปรัชญาของโรงเรียนนั่นก็คือคุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุข และได้แบบอย่างบุคคลในด้านคุณธรรมเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจคือแม่ชีเทเรซา นักบุญที่คอยช่วยเหลือ
เดินเข้าสู่สนามเสร็จทุกสีแล้วฮะเตรียมเชิญธง
ว่าวัดตำรวจตน และผู้บริหารโรงเรียนดำเนินวิทยา คุณพ่อสิทธิพล พานิชอุดม
เปิดงานแล้วคร
นั้นก็ขัอเชิญท่าน
บ
ประธานนะครับขึ้นสู่บนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
งานกีฬาสีดำเนินวิทยา สองพันยี่สิบสาม
ขอเชิญครับ
วิ่งพบเพลิงมาแล้วน้อง
ห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทเบิลเทนนิสอายาลาครับครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดนนทบุรี หกได้รับรางวัลชนะเลิศระดับที่สองการแข่งขันเทเบิลเทนนิส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงเทพมหานครเจ็ดได้รับครับนักกีฬาได้จุดคบเพลิงครับตอนนี้ครับเราจะลุ้นนะครับว่าคบเพลิงของเราจะไปถึงจุดหมายและนำไฟไปจุดณกระถางคบเพลิงได้สำเร็จหรือไม่นะครับ สัญลักษณ์ของคบเพลิงคือเป็นมดตะนอยนะครับทั้งสี่สีช่วยกันลำเลียง ไฟนะครับไปจุดที่กระถางคบเพลิงนะครับ เมื่อไฟจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราปรบมือพร้อมกันนะครับ และแล้วมดตะนอยนะครับก็นำไฟไปจุดที่กระถางคบเพลิงเป็นสำเร็จครับ อ่านักเรียนที่อยู่
แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน
ยังนะครับคุณหนูให้สัญญาณว่าอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นึงนะครับขอเชิญท่านผู้ปกครองนะครับ
เรามาเตรียมเล่นกีฬานะ ก็จะถ่ายแค่นี้นะปิดคลิปเพียงเท่านี้
อ อยู่ด้านข้างก่อนนะครับเพื่อความเป็น
เดี๋ยวพ่อจะไปตัดต่อให้น้องๆชมกันนะ
ระเบียบเรียบร้อยนะครับน้องๆจะได้มีสมาธิและสมาธิด้วยนะครับ
บ๊ายบาย น้องปันปันจะต้องไปอยู่ที่สแตนเชียร์
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณพ่อวิชา
ขึ้นปหนึ่งก็ต้องเล่นกีฬาแล้วนะ
เอ่อ
ตอนนี้สี
เพราะว่า
สีอยู่ใน
กีฬาไทยมาเจ็ดจากเจ็ดตะวัน รอบนี้รอบพร้อมกันนะครับ ช่วย รอบแต่ละสีจะต้องออกมาด้านหน้า